สวัสดีค่ะ ที่นี่กศน.อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี มาแก่งคอยถึงสระบุรีแล้วเลี้ยวขวาเข้าถนนมิตรภาพ เห็นโรงงานปูนซีเมนต์ใหญ่ๆริมถนน ใช่แล้วค่ะ แก่งคอย พื้นที่แก่งคอยมีแม่น้ำป่าสักไหลผ่าน ใช้ประโยชน์ทั้งการเกษตรและอุตสาหกรรม โรงงานอุตสาหกรรมประเภทวัสดุก่อสร้างรวมกันอยู่ที่นี่ จะหาวัสดุสร้างบ้านให้ครบ จบที่แก่งคอยเลยค่ะ คนแก่งคอยส่วนใหญ่มีอาชีพรับจ้างและทำการเกษตร ทำนา ทำไร่ เลี้ยงสัตว์ ทำสวนผลไม้ รสชาติผลไม้ที่นี่ไม่แพ้ภาคตะวันออก เกษตรทำเงินระดับพันล้านก็มีค่ะ แหล่งไม้ล้อมใหญ่ที่สุดในประเทศก็อยู่ที่นี่ ปัจจุบันมีจำนวนประชากรเกือบ 1 ล้านคน แบ่งการปกครองออกเป็น 14 ตำบล 117 หมู่บ้าน ปีนี้เป็นปีที่ทำงานยากค่ะ เจอวิกฤตอยู่ 2 เรื่อง วิกฤตแรกคือขาดแคลนครู กำลังครูมีครึ่งเดียวค่ะ วิกฤตที่ 2 คือโควิด-19 ระบาดรอบ 4 หนักมาก จังหวัดสระบุรียกระดับพื้นที่สีแดงเข้มควบคุมสูงสุดเท่ากรุงเทพ มาตรการป้องกันโควิด-19 เข้มงวด ห้ามจัดอบรม ห้ามรวมคน ห้ามเรียนออนไซต์ แล้วงานกศน.จะไปต่อยังไง ประชุมทีมเลยค่ะ เราจะทำงานฝ่าวิกฤตโควิด-19 งานฝึกอาชีพ Stop On Site สับสวิตช์เปลี่ยนโหมดการเรียนเป็นออนไลน์ ไม่รวมกลุ่มผู้เรียน ไม่มีวิทยากร แต่ไม่ใช่เรียนทิป จึงเกิดไอเดียการฝึกอาชีพออนไลน์ ฉบับ DIY MODEL Do It Yourself Model DIY MODEL เป็นการเรียนรู้ด้วยตนเองฉบับบ้านๆ เราทำงานกับชาวบ้านมานาน รู้และเข้าใจ หลักการของ DIY MODEL ก็คล้ายกับงาน DIY ทั่วไป มีหลักอยู่ 4 ข้อ สั้น ง่าย ทำได้ และโดน ไม่ซับซ้อนค่ะ สั้น หลักสูตรกระชับ เนื้อหาไม่ยาว ใช้เวลาเรียนไม่นาน ง่าย ต้องผลิตสื่อที่ย่อยง่าย คอชาวบ้านเรียนรู้ด้วยตนเองจากสื่อได้ ทำได้ เน้นเรียนรู้ภาคปฏิบัติ ฝึกทักษะเนื้อเรียนแล้วต้องทำเป็นค่ะ โดน หลักสูตรว้าว น่าสนใจ ท้าทายผู้เรียน
โมเดล DIY นำร่องเปิดหลักสูตรแรกผลิตภัณฑ์เส้นพลาสติกจำนวน 40 ชั่วโมง เพื่อเช็คเรตติ้งก่อน เรามีการวางแผนที่ค่อนข้างละเอียดค่ะ เริ่มจากที่ 1. Modify หลักสูตร onsite มาเป็นหลักสูตรออนไลน์แบบ pure ๆ 2. ผลิตสื่อออนไลน์ สื่อนี่เป็นหัวใจสำคัญนะคะ การเรียนออนไลน์ถ้าสื่อไม่โอเคเนี่ย ผู้เรียนก็จะไปไม่รอดนะคะ ดังนั้นนะคะ งานผลิตสื่อเนี่ยนะคะ ต้องมีความพิถีพิถัน ชัดเจน เรียนรู้ง่าย ครบกระบวนการนะคะ มีทั้งแบบทดสอบ เอกสาร คลิป แบบประเมิน ทุกอย่างเนี่ยจะสำเร็จรูปจัดเต็มค่ะ จะช่วยให้ครูทำงานง่ายขึ้น 3. กำหนดเงื่อนไขการเรียนรู้ ผู้เรียนเนี่ยนะคะ จะต้องเข้ากลุ่มไลน์ทำแบบทดสอบ รายงานภาพระหว่างเรียน สอบปฏิบัติ ส่งชิ้นงาน ทำแบบประเมินนะคะ 4. ออกแบบวิธีการบริหารจัดการเรียน ต้องคิดล่วงหน้าก่อนนะคะ ครูจะ control กับผู้เรียนอย่างไร กระตุ้นผู้เรียนวิธีไหน ต้องเข้าใจแล้วก็ใช้เทคนิคนะคะ เดินตามแผนนะคะ แบบนี้จะไปรอดนะคะ 5. กำหนดเกณฑ์วัดผลประเมินผลต้องวัดอะไรบ้างนะคะ ถ้าวัดความรู้เนี่ยข้อสอบควรจะมีกี่ข้อ วัดทักษะ สอบปฏิบัติอย่างไร ส่งชิ้นงานกี่ชิ้น ผลสัมฤทธิ์ตอบสังคมได้ค่ะ 6 นะคะ มีการวางแผนนิเทศติดตาม คือคิดทั้งระบบนะคะ ว่าจะนิเทศอย่างไร ใช้เครื่องมือนิเทศอะไรนะคะ แล้วก็ติดตามผลแบบไหนนะคะ
ครูประชาสัมพันธ์การฝึกอาชีพทางเว็บไซต์ Facebook LINE สมัครลงทะเบียนผ่านออนไลน์ เราคัดกรองผู้เรียนและทำความเข้าใจเงื่อนไขการเรียนก่อน จากนั้นสร้างกลุ่มไลน์ผู้เรียน เป็นช่องทางให้ครูบริหารการเรียนรู้ ให้คำปรึกษาและติดตามผล ออนไลน์เป็นการเรียนรู้อยู่บ้าน อยู่คนละหมู่บ้านก็เรียนได้ค่ะ หลังจบหลักสูตรครูจะตรวจผลงานผู้เรียนนำงานที่ได้มาตรฐานเข้าตลาดสินค้าออนไลน์ OOCC กศน. Market เริ่มเปิดช่องทางการขายออนไลน์กันได้เลยค่ะ
ตอนแรกไม่มั่นใจค่ะว่าจะฝึกอาชีพออนไลน์ได้ เรียนกับวิทยากรมีสาธิตให้ดู ติดตรงไหนถามได้เลย แต่เรียนแบบออนไลน์ จะถามใครล่ะ พอได้ศึกษาสื่อออนไลน์ก็ค่อยๆเริ่มทำได้ค่ะทำความเข้าใจทีละเรื่อง ฝึกทำเนื้อหาทีละอย่าง
มีครูดูแลให้คำปรึกษาตลอด ในที่สุดก็ทำได้ค่ะ
ภูมิใจมากค่ะ
มากค่ะ
การฝึกอาชีพออนไลน์นะคะ สามารถบริหารเวลาเรียนเองได้ อยู่ที่ไหนก็เรียนได้ค่ะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ค่อยหาเวลาเรียนทีหลังก็ได้ค่ะ บางทีช่วงกลางคืนก็มานั่งทำงานของเราได้ค่ะ การฝึกอาชีพไม่ต้องไปเรียนทั้งวันที่เขาไปเรียนกันนะคะ มันต้องใช้เวลาเรียนทั้งวัน มันต้องเรียนไปพร้อมกัน ถ้าเราไม่มีเวลาไปเรียนเราก็จะไม่ทันเขา แต่ถ้าเราเรียนที่บ้านเนี่ยค่ะ เรียนออนไลน์เนี่ยค่ะ เราสามารถจะเรียนเวลาไหนก็ได้ ถ้าวันนี้เราไม่ว่าง พรุ่งนี้เรามาเปิดคลิปดู เราก็จะเรียนได้ เราก็จะทันเขา มันเป็นอาชีพได้เลยค่ะ
ครูกศน.ตำบลก็จะเชิญครูนิเทศ ศึกษานิเทศจากจังหวัด ผู้บริหารเข้าไลน์กลุ่มของผู้เรียนครับ เพื่อที่จะนิเทศงานผ่านออนไลน์ ไม่ต้องลงพื้นที่ก็สามารถที่จะพูดคุยผ่านออนไลน์ได้ตลอดเวลา รับทราบความเคลื่อนไหวตั้งแต่เริ่มต้นจนจบหลักสูตรครับ ทำให้การนิเทศเป็นเรื่องที่ง่าย ได้ข้อมูลที่ชัดเจน นอกจากนี้ยังสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสถานศึกษาอื่น หากมีผู้สนใจมาศึกษาดูงาน การจัดออนไลน์ ไม่ต้องลงพื้นที่ เพียงแค่เชิญเข้าไลน์กลุ่มของผู้เรียน ก็สามารถศึกษากระบวนการทั้งหมดได้อย่างชัดเจนครับ
แบบนี้ครูทำงานไม่จำเจค่ะ ช่วงขาดแคลนกำลังครู การจัดออนไลน์ช่วยแก้ปัญหานี้ได้ ครูหนึ่งคนสามารถดูแลงานได้หลายตำบล ไม่มีปัญหาค่ะ ครูเจนไหนก็จัดออนไลน์ได้ หากครูไม่หยุดที่จะเรียนรู้และพัฒนางาน
โควิดทำให้โลกเปลี่ยนค่ะ การทำงานก็จะไม่เหมือนเดิม ภารกิจฝึกอาชีพจึงเป็นการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนจากผลกระทบโควิด แม้ว่าเราจะไม่ใช่ด่านหน้าในการต่อสู้กับสงครามเชื้อโรค แต่ก็จะพยายามหาช่องทางให้ความรู้กับประชาชน ก้าวพ้นวิกฤตนี้ เป็นสิ่งที่พวกเราภูมิใจค่ะ
แม้การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 จะเป็นอุปสรรคทำให้เราไม่สามารถจัดการเรียนการสอนได้ตามปกติ แต่ประโยชน์ของอุปสรรคก็ทำให้เกิดนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ใหม่ ฝึกอาชีพออนไลน์ฉบับ DIY MODEL